ก้มหน่อยพี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามานอกสถานที่ครับเพราะว่าเรามาที่บ้านหลังนี้
เอ๊ะ
ไม่ใช่บ้านเรา
นึกว่าเปิดบ้านใหม่ไม่เหรอ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านใหม่ของเรานะฮะแต่ว่าเป็นบ้านของยูทูบเบอร์ caster ชื่อดังทายกันหน่อยดีกว่า แหมกดอ่อนกดอ่อน เราต้องกดเป็นจังหวะป่ะ
เดี๋ยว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 นู่นนู่นนู่น
ไม่ได้กดเลยนะ
อ๋ออ๋อให้แค่นี้เดี๋ยวเขาก็รู้
นู่นนู่น
เฮ้ย
เฮ้ยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เราอยู่กับกิจไงนะ
คิดง่ายผมไปแล้ว
อ๋อล็อกล็อกล็อกวันนี้เราอยู่กับพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์นะครับ
ผมว่าพี่ไม่ต้องเข้าบ้านผมหรอกพี่ต่อยผมหน้าบ้านดีกว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับใครจะกล้าต่อยกับคุณคุณขึ้น ten Fight ten
ไปเทศ
โอ้
I don't fight
เออไอ
I don't fight
กดนี่ขนาดพูดผิดให้แล้วนะไม่มีใครแก้นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเข้าไปในบ้านหน่อยนะ
ครับ เชิญครับเชิญครับผม
อ่า วันนี้เราจะมาเปิดบ้าน คิว xcrosz นะครับผมนี่ขออนุญาตนะครับ
เชิญครับผม
ครับปิดประตูครับปิดประตูครับเดี๋ยวยุงออก
ยุงเข้า
ยุงเข้า
อ๋อโทษโทษ เฮ้ย
ให้มันออกไปเลยยุงเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเวลาผมแบบว่ารู้สึกอะไรตายอยาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือชาเขียวครับเอ๊ เวลาเวลาผม stream เกมไง
อ๋อ เวลาดูหนังโป๊คนอื่นจะได้ไม่รู้
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
คนอื่น คนอื่นจะได้ไม่รู้
นี่ผมผมจะเล่าให้ฟังนะเวลาเวลาผมดึงผ้าม่านเขียวลงแบบเนี้ยแฟนจะเดินลงมาด่าเลยนะมึงทำอะไร
อ่ะอ่ะ
มึงบังจอเหรอเขาจะด่าผมเลยทันทีจริงๆพี่พี่บอลพูดถูกแล้วผมแอบไปดูหนังโป๊
อ๋อ
ไม่ใช่อะเวลาเอาไว้ stream เขาแบบใช้ชาเขียว
อ่า
อเนกประสงค์แบบว่าใช้ในที่ให้คุ้ม นึกถึงเด็กๆก็ประเทศไทยลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงนี้ไม่ค่อยดี ช่วงช่วง
ไม่เล่นไม่เล่น
ช่วงนี้ไม่ค่อยดี
บ้านเราตรงนี้แหละ
ไม่ไม่แพงอันนี้ประมาณสี่พันบาทครับพี่ตรงนี้
เราหมุนกลับด้านได้ไหมมันจะพลิกกลับมาปะ
นี่อ่ะพี่ก็จะไกลแบบนี้
เฮ้ย
เออแต่ไม่รู้ทำเพื่ออะไรพี่ให้ผมทำทำไมเนี่ยแต่อันนี้พ่อผมเป็นคนเจาะเองเลยนี่ผมก็จะนั่งทำงานตรงนี้ตรงนี้จะรกๆหน่อยวางอุปกรณ์ตามภาษาแบบเกมเมอร์ผู้ชาย
ตอนนี้ที่มองอ่ะมองอะไรรู้ปะ
มองอะไรฮะ
โปเกมอน สวยมากเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้แฟนเขาได้มารีวิว
อ๋อ
ใช่ผมก็ยึดเป็นของตัวเองเลยถ้าพี่จะเอาผมก็ขายถูกๆครับผม
โอเค ขายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มาดูนี่อันนี้ผมชอบมากอันนี้อันอันแรกที่ที่เริ่มทำนี่ใช่ตอนที่เอาไปให้พี่แป้ง
อ่าไม่ใช่ครับตัวตัวนั้นไม่ใช่ตัวแรกผมผมมีห้องทำคีย์บอร์ดอยู่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ เฮ้ยห้องทำคีย์บอร์ดเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นโต๊ะสำหรับงานแบบ
เฮ้ยเท่
handmade
ตอนแรกตั้งใจจะทำกาแฟเหมือนกัน
ทำอะไรฮะ ทำคีย์บอร์ด
รอให้เล่นกันดิรอให้เล่นกันดิโอ้มันหยอดมาแล้วอะแล้วแบบเกรงใจอะทำทำคีย์บอร์ด
ทำคีย์บอร์ด
ติดโปเกมอนไง
อ๋อ
แล้วแบบเคยไปเห็นในเน็ตที่แบบมันเป็นรูปแบบโปเกมอนครอบอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า keycap
อ่า มันเป็นเละ เยอะมากเลยนะดูทำไมทำไมถึงต้องเป็นแบบทรงนี้เออเออประมาณนี้
พอ คีย์บอร์ดทรงนี้ใช่ไหม จริงๆอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกคีย์บอร์ดตลาด
คีย์บอร์ดตลาด
ใช่ก็แบบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเดินกันเต็มเลย
โอเค
จริงจังจริงจัง
อ่ะอ่ะ
คีย์บอร์ดตลาดเนี่ยคือคีย์บอร์ดที่เราหาซื้อได้ทั่วไปเปิด X Steel Series หรือ Razer แบบปิกาจูตัวนั้นพวกนี้เขาเรียกคีย์บอร์ดตลาดแต่ว่ามันจะมีคีย์บอร์ดอีกประเภทหนึ่งที่มาแต่เคสเปล่าๆคีย์บอร์ดตอนแรกเนี่ยที่ผมซื้อมาไม่มีปุ่ม
อืม
มีแค่เคสกับบอร์ดเขาเรียกว่า custom keyboard สำหรับ
เหมือนแบบว่าให้เรามาเล่นเอง
ใช่เราก็ต้องซื้อปุ่มแยกมาเอามาทำสีแยกเองอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาเรียก custom keyboard ถามว่าทำไมต้องเป็นไซส์เล็กผมเป็นคนเล่นเกมยิงเคยเล่นเกมแบบพวก Valorant Counter ไหม
ผมมันต้องแบบเหมือนเอียงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่รู้สึกรำคาญไหมคีย์บอร์ดมันยาวผมก็นี่ไงสลับใช้เลยเอาตัวเล็กมาวางเนื้อที่เพิ่มขึ้นเยอะ
จริงๆบางทีก็รำคาญนะไปเล่นคอมเครื่องเดีย
ครับพี่
เดียจะชอบซื้อแบบ Logitech
ยาวๆใช่ไหม
ยาวๆแล้วมันจะมีปุ่ม จี หนึ่ง สอง สาม สี่ กดใหญ่เลยปับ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 
ผมรู้ผมรู้ตัวไหนนี่ป่ะคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหม
อ่า อย่างนี้เลยนี่ปุ่มนี้เลยไอ้ปุ่มตัวนี้เลย
ใช่เอาจริงๆนะครับสำหรับคนเล่นเกมไอ้พวกนี้ไม่ไม่จำเป็นหรอกครับถ้าจะเอาสั้นกว่านั้นอีกก็ต้องอันนี้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวอันนี้คือ
ไม่พังไม่พังมันทำมาครึ่งเดียว
จริงเหรออันนี้จริง
จริงจริงๆมันมีไซส์เต็มแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งผมก็ผมก็ถอดออกไปแล้วก็ใช้แค่นี้
เฮ้ยเท่มากอ่ะพอดีจริงๆ
พอดีกระเป๋า
ดูดิพอดีมาก
อันนี้คือ
เนี่ยดูดิ
อันนี้คือสาธิตเฉยๆ
เดี๋ยวเราใส่ไว้อย่างนี้ก่อนรอเผลอๆมันต้องมันต้องมีจังหวะกลืนๆ
โอเคผมผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้ว
รอเล่นรอเล่นฮะอันนี้ผมวางแล้วนะ
ครับผม ถ้าหายไปก็คนเดียวครับผม
เอาอ่ะ ขอไปดูห้องทำคีย์บอร์ดหน่อย
ได้ครับเชิญเลยครับผมมีเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
เฮ้ย
เจ้าที่
ไปแล้ว
เฮ้ยมา เชิญครับ
โอ้ว้าว
เฮ้ยนี่นะครับมี airbrush ด้วยนะฮะ นี่นอกจากจะเป็นเกมเมอร์จริงจังแล้วนี่คือ เป็นสาย mod แบบจริงจังด้วยเนี่ยดูดิ
เวลาจะพ่นสีคีย์บอร์ดผมขี้เกียจที่มาซื้อสเปรย์กระป๋องไปนั่งเขย่าหน้าบ้านก็เลยตัดสินใจซื้อ
อ่า
airbrush มาเลยทำไปทำมาได้สปอนเซอร์สีเนี่ยเขาให้มาฟรี
เฮ้ย
แล้วส่งส่งสีมาให้ฟรีเลยครับผม
จริงๆผมก็พอพอทำได้นะครับ
อันอันนี้ Warhammer ครับเป็นบอร์ดเกมผมอันอันอันนี้ไม่ได้พ่นนะอันนี้ใช้พู่กันทา
อ๋อ
แต่แต่มันเพี้ยนะยังมือใหม่อยู่มันก็ยังมันยังดูไม่สวย
อ่ะโอเคไหนๆมาบ้านนัก cast เกมแล้วก็ต้องแนะนำเกมหน่อย
ถ้าเล่นเกมคอมธรรมดาผมว่ามันธรรมดาไปพี่ก็เล่นอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
อ่าแน่นอน
วี อาร์ อ่ะ Virtual Reality มันเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งมาได้ ห้าถึงหก ปี
ครับ
มันคือการเล่นเกมแบบสมจริง ใส่แว่นปุ๊บ เราก็จะเห็นโลกข้างในหมดเลยอ่ะลองใส่ดูเอ่อพี่สายตาสั้นแค่ไหน
ประมาณสี่ร้อยครับ
อ่ะพี่ลองถอดแว่นแล้วใส่ก่อนถ้าชัดก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ชัดบอกผมเบลอไหมพี่
เบลอเบลอ
เบลอใช่ไหมฮะรู้สึกดีขึ้นไหมครับพี่
ไม่ครับ
ยังเบลอเบลอจัดๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ยังเบลออยู่ฮะ
แสดงว่าพี่ต้องใส่แว่นเลนส์ครับ
จริงเหรอ
ใช่แต่ประเด็นคือ มันจะติดหรือเปล่านี่แหละประเด็น
นั่นน่ะสิ
ลองดูครับ
อืมติด
รู้สึกเจ็บไหมพี่
นิดนึงเลยมันปรับระยะไม่ได้ใช่ไหม
มันมันมันได้เท่านี้พี่ อย่างนั้นแหละเวลาพี่ขยับนิ้วชี้นิ้วอะไรอ่า
แล้วคนอื่นจะเห็นไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องมาดูว่าพี่บอลเห็นอะไรอ่าเป็นห้องสมุดที่บอลกำลังเห็นโอเคผมจะให้พี่ไปลองฟันดาบอวกาศ
กำลังเห็นอะไรอยู่อะไรอยู่
ได้เลยครับผม
ผมเปิดเกมให้พี่เล่นก่อนอ่ะ
คือคือพี่คุยกับกล้องอยู่ใช่ไหม
อยู่
ใช่ใช่
ผมไม่ได้ใส่แว่นเล่นอ่ะ
แล้วมันเบลอฮะ
มันจะเบลอๆหน่อย
แต่ว่ายังได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
นิดหน่อยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้แว่นมันแน่นขึ้นหน่อย ไหมจะได้ดู
Welcome to Beat Saber. Stand in the center and put the sabers into these rings to start.
อย่างนี้ดี ขึ้นไหมพี่
ได้ครับผม
Good.
โอเค
Now cut the cubes in the arrow direction and match.
เฮ้ยสบายผมผมเป็นเจไดเก่า
Good. These
มีแบบยากสุดเลยป่ะ
ได้พี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้ามฟันห้ามฟันต้องหลบ
Good.
อ๋อ
ต้องหลบครับผม
ไม่ต้องหลบใช่ป่ะแค่แค่อย่าโดน
อย่าโดนอันนี้พี่พี่ต้องเอาตัวเอี้ยวหลบอ่า
Nice.
เชี่ยน่ากลัว
Lean.
หลบ
เฮ้ยโอ้โห
อ่า
มันใกล้มากเลยอ่ะ
Crouch.
ก้มพี่ก้มก้มก้ม
เอ้ยโห ถ้าดาบโดนเป็นไรบ้างไม่เป็นไรใช่ไหม
Congratulations.
ก็จะเสีย แต้มครับพี่
You are ready now.
เดี๋ยวแล้วพี่ลองลองกดเลือกเลือกเพลงดูครับมันจะมีเพลงเยอะเลย
คือมองไม่เห็นสักอันหนึ่งว่า <laughs> ชื่ออะไร
แต่เพลงมันมีแบบ easy normal hard อยู่
อ่า
แล้วกด play ครับผม ไปสุ่มครับสุ่ม
เฮ้ยโหมันมียากกว่านี้ป่ะเฮ้ยมันไม่โดนว่ะ
ซ้อมมือก่อนซ้อมมือก่อน
อันนี้คือยากหรือง่ายอ่ะ
อันนี้คือ easy ครับพี่ ถ้าจะเปลี่ยนเพลงพี่ต้องกดปุ่ม
นี่ นี่มันต่อให้แบบสายตาสั้นนะเนี่ยถอดแว่นเล่นเลย
อันนี้ถือว่าเป็นการดูดู combo เขาหกสิบ combo แล้วไม่หลุดเลย นะฮะ เฮ้ยพี่ใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่อไปพี่เล่นแบบ expert เลย เอาแบบ hard เลย แล้วพี่จะไม่บ่นว่ามันง่ายต่อไป เดี๋ยวกดโดนกำแพงเอา
มียากกว่านี้ป่ะครับ
นี่นี่ easy ครับผมแต่อันนี้ normal ด้วยอันนี้ normal
อ่า
อ่ะกดโอเคครับ แล้วก็ด้านขวาพี่เห็นไหม มันจะมีให้เลือก normal hard expert expert plus อันนั้นคือยากที่สุดแต่ว่าพี่สามารถเปลี่ยนเพลงได้ถ้าไม่อยากเอาเพลงเดิม
เนี่ยเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ได้มา
แล้วก็เลือก นั่นแหละเพลงเลย
อ่าหลบทุกคนหลบ
ไหนมันจะสักขนาดไหนเชียววะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
พี่แพ้แล้วอ่ะ
เฉียงเฉียง เมื่อกี้เฉียง
เฮ้ยเอา
ดีซ้ายดีซ้ายซ้าย
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ภาพป่ะเมื่อกี้ได้ภาพป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งใจหน่อยสิพี่
ลดลดความยากลงไหมฮะ
ขอลดไปหนึ่ง
Expert ใช่ไหมเรา ไม่แต่ภาพภาพที่ออกมาบนจอมันค่อนข้างดีอะ แบบว่าคนที่เขาเล่นฟิตเนสเขาก็จะแบบ เอาไว้ burn แคลอรี่ก็ใช้อันนี้แหละ สาวๆก็จะชอบกันเพราะมันเหมือนแบบได้ออกกำลังกายด้วยก้มหน่อยพี่
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย มาพี่ดูไปเล่นบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมโบสายสี่ไม่หลุดเลยนี่ไงหลุดแล้วไม่น่าทัน
แทงแม่ง
ยอดสุดยอดเหนื่อย
นี่ก็
บอกเลยนะครับถ้ามาอยู่ที่บ้านอยู่อย่างนี้นะฮะไม่เห็นผมลงคลิปไม่ต้องแปลกใจ
เล่นทั้งวัน
ยาวยาว
ถ้างั้นเดี๋ยวเกมต่อไปผมจะให้พี่ลองเล่นเกมนี้แล้วกันมันชื่อว่า
เอาลอง
Litchi Plank มันเป็นเกมแบบว่าพี่จะต้องเดินบนแผ่นไม้
มันจะสนุกตรงไหนเนี่ยเดินบนแผ่นไม้เนี่ย
มันก็ไม่สนุกหรอกแต่ถ้าพี่เป็นคนกลัวความสูงมันก็อาจจะได้ feel นิดนึง
แค่แผ่นไม้อยู่สูงหน่อย
เออแค่แผ่นไม้อยู่สูงนิดหน่อย
คือคือออกตัวเป็นคนกลัวความสูงแต่ว่ามันเป็น วี อาร์ ไง
อ๋อแค่แค่ในเกมใช่ไหม
เออมันแค่ในเกมมันจะมันจะขนาดไหนเออจะขนาดไหน
จะมันคงไม่น่ากลัวหรอกใช่ไหม
โอ้โห
อ้าวพี่ เป้าหมายของพี่ก็คือเดินไปอยู่บนไม้นั้นให้ได้
โอ้
แค่สูงกว่าพื้นนิดหน่อยอะ
เออสูงกว่าพื้นนิดหน่อยพี่
เดินเดิน
ให้ผมช่วยป่ะพี่ เกมมาช่วยพี่ก่อนนี่พี่ก่อนผมไปไม่ได้นะ
บอล
ว้าย โอ้ โอ้ยลิฟลิฟลิฟ
อะไรอ่ะพี่บอล
มันมีเสียงไม้ด้วยอ่ะ ดูดิ
เงียบเงียบเงียบอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็แค่เกม โอ้โห
คือถ้าพี่ก้าวพลาดพี่ก็ตกแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
มันมีตกด้วยเหรอ
มีมีดิพี่
จริงเหรอ
มี
พาย
มี
ก็พายก็ตกไง
จริงเหรอมีตกด้วยเหรอ เฮ้ยมีตกด้วยเหรอ มันไม่ใช่แบบ จริงเหรอมันตกออกไปเลยเหรอ
ไปเรียกโอ้พี่ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
เฮ้ยไปไหน มันก็สูงอยู่นิดหน่อย
เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยดิ
ไม่ได้โดนนะ
นี่อะไรอ่ะ
เปลี่ยนสีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เหมือนเปลี่ยนสีมั้ง
เปลี่ยนสีท้องฟ้ามั้ง
ไม่เห็นทำอะไรได้เลย อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยช่วยพี่ก็หน่อยช่วยพี่ก็หน่อย
ช่วยพี่เขาหน่อย ต้องทำไงพี่
ดึงดึง
กระโดดเลย
ต้องทำอะไรต้องทำอะไรต้องทำอะไรวะต้องทำอะไรวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันเก่งนะอย่าทำนะ
เอาต้องทำอะไร
เจ็บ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 ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หายเว้ยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายค่อยๆหุบค่อยๆหุบค่อยๆหุบ
พี่รอดตายกันมาก็ดีแล้วตกตึกขนาดนั้น
ค่อยๆหุบ ค่อยๆหุบ
หมดสภาพ
ผมบอกกันนะ
เป็นอะไรเนี่ย
แต่ทุกคนที่มาเล่น วี อาร์ บ้านผมนะพี่มันสุดแล้วอะ โคตรมันอ่ะ
ถ้าไปเล่นบางที่กรรมก็จะอารมณ์นี้
ไม่
ผมว่าผมซื้อ วี อาร์ มาคุ้มแล้วแหละเห็นพี่เล่นแบบนี้
เมื่อกี้พอแบบถึงพื้นอ่ะน่าจะกระแทก
กระแทก
ตะคริวกินไหลเลย
ไปเลย
ทำไมเหมือนเหมือนพี่ไม่สนุกเลยวันเนี้ย
ไป
โดนลมเมื่อกี้ไง
ไปโรงพยาบาล
อ๋อลมแรงลมแรง
รั่วเมื่อกี้
อันนี้อันนี้อยากอยากรู้เป็นการส่วนตัวแบบด้วยความว่าเราอยู่กับเกมตลอดเวลาครับปกตินี่ทั้งวันเราเล่นเกมเยอะไหม
ครับ อืม อ่าถ้า ช่วงก่อนเนี่ยผมจะเล่นเกมตกวันละเก้าถึงสิบชั่วโมงนั่งอยู่แต่หน้าจอคอมเยอะมากแต่พอเรามาทำ
อืม
YouTube ทำ วี อาร์ มันก็ต้องแบ่งเวลาไปตัดต่อบ้างแบ่งเวลาไปข้างนอกไปทำจัดการเหมือนเราโตขึ้นนั่นแหละก็จะตกเหลือประมาณสี่ชั่วโมงเต็มที่
อืม
เพราะว่าในระหว่างที่เราทำงานเรา live stream ไปด้วยเนี่ยเราก็ได้เล่นเกมไปด้วยอยู่แล้วไง
อ่ะแล้วอย่างช่วงหลังๆในเกมหนึ่งเราเราคิดว่าเราเล่นนานขนาดไหนเราจนเรารู้สึกว่ามันมันเริ่มอิ่ม
น่าเบื่อใช่ไหมมันจะมีเกมหนึ่งชื่อเกม Rainbow Six มันจะเป็นเกมยิงอะเนาะเกมหนึ่งจะตกประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมอืม
ผมเล่นประมาณสี่แมตช์สองชั่วโมงก็เริ่มรู้สึกอิ่มแล้วเพื่อนๆก็เริ่มเบื่อแล้วเพราะว่าเกมเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างเล่นแบบจริงจังมันมีเกมแบบ tactical จะต้องวางแผนกันนู่นนี่นั่นมันเหนื่อยสมองมันไม่เหมือนแบบว่าเราตอนแบบอายุ สิบห้า สิบหกแบบเราเล่นเกมได้ทั้งวันแบบ energy เราเยอะพอแบบนานๆไปมันก็เริ่มเหนื่อยก็เลยผันตัวเองมาเป็นแบบมาเป็นเจ้าของทีม e-sport ด้วยใช่ครับก็คือดูน้องๆเขาแข่งกันสนับสนุนน้องๆเขาไป
อืม จริงวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่มาให้เล่นเกมถึงบ้านเลยนะครับผมสนุกมาก
ครับพี่ นี่ผมผมมีของจะให้ด้วยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นรองเมาส์ทีม Q Confirm ครับจากแบรนด์โลกาครับผมพี่ตัวนี้ limited นะเพราะทำแค่สิบตัว
เฮ้ย
แผ่นรองเมาส์เนี่ยผมทำออกมาสิบตัวเป็นสิบตัวแรกที่มีลายเซ็นของผมอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ย
แล้วก็มี มีขอแกะเลยแล้วกันนะ
ได้ได้เลยได้เลย
ปึ๊บ อ่ะแผ่นรองเมาส์นี้จะมีลายเซ็นของผมตัวนี้ไม่ทำขาย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวตัวนี้ไม่ทำขายทำทำแจกอย่างเดียว
อ่า
ทำแจกอย่างเดียวแล้วก็จะมีโค้ดเลขหนึ่งถึงสิบของพี่จะได้เลขเป็นหมายเลขเก้า
โหสุดย้อด
โอ
อ่าเลขเลขหนึ่งผมใช้เองอยู่ขอมอบให้พี่บอลครับผม
เป็นคนที่เก้าขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้ถ้าวางขายจะไม่มีลายเซ็นผมก็จะจะไม่มีโค้ดตรงนี้
อ่า
นี่ก็คือเป็น limited
จะไปกล้าวางใช้ไหมเนี่ย
อืมก็คือเอาไปปล่อยต่อได้เลย
อ๋อตามสบาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ปล่อยต่อทุยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค
โอเคขอบคุณนะครับยังไงใครที่ติดตามก็สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ช่อง xcrosz นะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Facebook xcrosz นะครับดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยก็จะมี live stream แล้วก็มีอัดคลิปเกม cast เกมแบบ วี อาร์ แบบที่พี่เล่น
อ่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข
โอเค